สวัสดีค่ะ เรื่องเล่า Around the World วันนี้จะมาเล่าเรื่องประเพณีแปลกๆในดินแดนอันไกลโพ้นให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นขอให้ทุกคนได้ลองดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ ในคลิปนี้เป็นภาพที่ผู้ชายหลายคนลากผู้หญิงลงมาจากรถแล้วลากเข้าบ้านหลังหนึ่งไป ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็พยายามดิ้นหนีสุดกำลังพร้อมกับร้องไห้โวยวายตลอดเวลา แต่ผู้หญิงก็ไม่สามารถต้านทานแรงผู้ชายสี่คนที่อุ้มเธอเข้าไปได้ เมื่อเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกมีอะไรย้อนแย้งกันไหมคะ จากการแต่งกายของคนในคลิปดูแล้วเหมือนน่าจะเป็นงานพิธีมงคลอะไรสักอย่างแต่ทำไมหญิงสาวคนนั้นถึงต้องร้องไห้โวยวายขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะมาเฉลยให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอเล่าถึงสถานที่เกิดเหตุก่อนนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ทำความเข้าใจเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทิเบต ซึ่งทิเบตไม่ได้เป็นประเทศแบบที่บางคนเข้าใจกันนะคะ แต่ทิเบตเนี่ยเป็นเขตปกครองตนเองอยู่ในประเทศจีน ทิเบตมีเมืองหลวงชื่อกรุงลาซา แล้วทิเบตเนี่ยตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สามถึงสี่พัน เมตร ในขณะที่กรุงเทพบ้านเราเนี่ยจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลแค่เมตรครึ่งเองค่ะ ฉะนั้นที่นี่เนี่ยจะมีออกซิเจนที่เบาบางมาก ขณะที่ว่าคนพื้นราบอย่างเราๆไปเที่ยวเนี่ยก็มักจะเกิดอาการที่เรียกว่า altitude sickness หรือภาวะแพ้ที่สูง ถึงขั้นต้องกินยาเพื่อปรับร่างกายกันเลยทีเดียวเวลาเคลื่อนตัวเนี่ยก็ต้องเคลื่อนตัวช้าๆ ทำอะไรช้าๆ ไม่งั้นร่างกายเอาออกซิเจนเข้าไม่ทัน ก็จะน็อกเอาได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่ทิเบตมีอากาศที่หนาวเย็นและแห้งมากๆ เด็กๆที่นี่ทุกคนจะแก้มแดงแป๊ด เพราะว่าโดนอากาศหนาวและก็แดดที่แรงจัดมากๆค่ะ ผู้คนที่ทิเบตส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทิเบตเป็นชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งของประเทศจีน เขาจะมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภาษา ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี แล้วก็ความเป็นอยู่ที่เป็นแบบอย่างของตนเองค่ะ กลับมาที่เรื่องราวในคลิปกันต่อนะคะ ที่เกริ่นไว้ตอนต้นว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้เนี่ยเป็นพิธีมงคล เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะเป็นพิธีแต่งงานของชาวทิเบต และผู้หญิงที่ถูกผู้ชายสี่คนลากตัวเข้ามาเนี่ย ก็คือเจ้าสาวที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานค่ะ แต่สาเหตุที่ว่าทำไมเธอต้องดิ้นและกรีดร้องแบบนั้น ก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวสองคนในคราวเดียวกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคนฟังไม่ผิด เขาจะแต่งงานกับเจ้าบ่าวสองคนพร้อมกัน และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย เจ้าบ่าวทั้งสองคนยังเป็นพี่น้องแท้ๆกันอีกด้วยค่ะ ถ้าโดยทั่วไปเราได้ยินเรื่องราวแบบนี้ ก็คงจะคิดว่าแปลกและพิสดารมากใช่ไหมคะ แต่ชาวทิเบตเขาไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ การที่หญิงสาวแต่งงานกับสามีที่เป็นพี่น้องกัน ถือเป็นประเพณีปกติของทิเบตค่ะ ซึ่งประเพณีการแต่งงานของชาวทิเบตแบบนี้ เรียกว่า Polyandry หนึ่งภรรยาหลายสามีอยู่ในบ้านเดียวกัน ประเพณีการแต่งงานแบบนี้ยังมีอยู่จริงในปัจจุบันในหลายพื้นที่ของโลก เช่นบางส่วนของเนปาล จีน อินเดีย และทิเบต ซึ่งมักจะเป็นพื้นที่สูงรอบๆเทือกเขาหิมาลัยค่ะ ประเพณีการแต่งงานแบบนี้มีอยู่ว่าถ้าผู้หญิงแต่งงานเข้าบ้านผู้ชาย แล้วผู้ชายบ้านนั้นมีพี่น้องที่เป็นผู้ชายหลายคน ก็ต้องแต่งกับทุกคนเลยค่ะ เป็นภรรยาของทุกคนเลย เราฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องผิด แต่อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมของเขาไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องแปลก เขามีแบบนี้มานานแต่โบราณแล้วค่ะ ซึ่งการแต่งงานสร้างครอบครัวแบบนี้ เขาเชื่อกันว่ามันเป็นการดำรงไว้ซึ่งฐานะที่มั่นคง และความอยู่รอดของครอบครัวในพื้นที่ทุรกันดารแบบนั้นค่ะ ผู้หญิงบางคนต้องแต่งงานกับผู้ชายสองหรือสามหรือสี่หรืออาจจะห้าคนก็มีนะคะ ซึ่งถ้ามีลูกภรรยาก็จะรู้ว่าลูกคนนี้ของสามีคนไหน แต่ลูกจะต้องเรียกสามีที่เป็นพี่ชายคนโตว่าพ่อ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยจะเรียกว่าอา โดยไม่สนว่าลูกจะเป็นลูกแท้ๆของสามีคนไหนก็ตาม สามีทุกคนก็จะช่วยกันดูแลครอบครัว โดยทำหน้าที่แตกต่างกันไป อย่างครอบครัวนี้ภรรยามีสามีสามคน สามีที่เป็นพี่คนโตเป็นหมอ ก็จะออกไปทำงานดูแลรักษาคนไข้ สามีคนที่สองเป็นคนเลี้ยงสัตว์ของครอบครัว ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองไป ส่วนสามีที่เป็นน้องเล็ก เรียนจบมหาวิทยาลัยในทิเบต ก็สอนหนังสือลูกๆ สอนภาษาจีน ช่วยดูแลปู่ย่า แล้วก็ช่วยงานภรรยาบ้าง ส่วนภรรยาเองก็มีหน้าที่ดูแลลูกๆ ปลุกตอนเช้า ทำอาหารทุกๆมื้อ ซักผ้าและงานบ้านอื่นๆค่ะ ทุกๆวันไม่ว่าใครจะแยกย้ายไปทำงานของตัวเองที่ไหน ก็จะต้องมารวมตัวกันกินข้าวทุกมื้อ อาหารเรียบๆง่ายๆ แต่มีความสุข ทุกคนอยู่กันแบบรู้หน้าที่และมีความสุขสามัคคีกัน เหตุผลของการแต่งงานแบบ Polyandry หรือหนึ่งภรรยาหลายสามีที่เป็นพี่น้องกันแบบนี้ เขาบอกว่ามันทำให้ลูกหลานเนี่ยยังคงเป็นครอบครัวหนึ่งเดียวแล้วก็ไม่แย่งสมบัติกัน ซึ่งก็คือที่ดินทำกินที่เป็นหัวใจหลักของการดำรงชีพที่นี่นะคะ ลองคิดดูว่าถ้าลูกชายสามคนแต่งงานกับภรรยาใครภรรยามัน แล้วก็จะกลายเป็นสามครอบครัวย่อยทันที ลูกๆที่เกิดมาก็จะกลายเป็นคนละครอบครัว เป็นแค่ลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งปู่ย่าเนี่ยก็จะต้องมาแบ่งสมบัติแยกกันไป แบ่งไม่ยุติธรรมก็มีปัญหาแย่งสมบัติกันอีก ฉะนั้นวิธีนี้จะเป็นวิธีที่แก้ปัญหาได้ดีค่ะ ลูกๆทุกคนเป็นพี่น้องกันแท้ๆ เกิดจากแม่เดียวแล้วก็ยังคงเป็นครอบครัวเดียวกัน อีกเหตุผลก็คือในที่กันดารแร้นแค้นแบบนี้ บางทีสามีคนนึงต้องเดินทางไกลไปทำงานหรือไปธุระที่ไหนหลายๆวัน ภรรยาจะได้ยังคงมีสามีอีกคนคอยช่วยเหลือดูแลที่บ้านอยู่ หรือในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางมันยากเย็นกว่านี้ แล้วพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงแบบนี้ สามีอาจประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต หรือไม่สบายเสียชีวิตระหว่างทางก็ได้ ยังไงก็ยังคงเหลือสามีที่เป็นเสาหลักครอบครัวอยู่บางทีแต่งกันกับ สี่ห้า คน หลังๆอาจเหลือคนเดียวก็ได้ค่ะ สำหรับความรู้สึกของภรรยา บางครั้งก็อาจจะมีว่ารักใครมากกว่ากัน ชอบใครมากกว่ากันเป็นธรรมดาของคนนะคะ แต่ภรรยาเองเนี่ยก็จะต้องแบ่งเวลาให้สามีเท่าเทียมกัน อาจจะจัดสรรวันว่าวันไหนอยู่กับใคร อย่างบ้านนี้เนี่ยถ้าเวรใครได้อยู่กับภรรยา เขาก็จะถอดรองเท้าวางไว้หน้าห้องภรรยา เป็นสัญลักษณ์ให้สามีคนอื่นรู้ เขาเห็นก็จะได้ไม่มากวนค่ะ วัฒนธรรมการแต่งงานแบบนี้ คนบ้านเราฟังแล้ว อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องแปลกและไม่สมควร หรือผิดศีลธรรมหรือเปล่า ในบางประเทศเนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมายด้วยซ้ำ แต่ความจริงแล้ว วัฒนธรรมของแต่ละที่ก็เพื่อความอยู่รอดและความเหมาะสมกับคนกลุ่มนั้นๆในภูมิภาคนั้นๆนะคะ ซึ่งอันนี้เขาก็มีมานานแล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับพวกเขาเลย เป็นยังไงบ้างคะ ฟังจบแล้วคิดเห็นเป็นยังไงบ้างกับประเพณีการแต่งงานแบบนี้ คอมเมนต์มาแชร์ไอเดียกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากฟังเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ จะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปของเราเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย